ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดยะลานะคะมีเรื่องที่ทำเอาเจ้าของบ้านเนี่ยเขาตกใจคือเขาเนี่ยออกไปทำธุระกะว่าไปแป๊บเดียวสักประมาณสิบนาทีปิดประตูบ้านไว้แต่ไม่ได้ล็อกกลับมาอีกทีเอ้า มีกระเป๋าสีดำวางอยู่เปิดกระเป๋าออกดูเจอเด็กทารกค่ะ
โอ้
ใครก็ไม่รู้เอาเด็กมาทิ้งไว้นะคะ
โอ้เนาะ
แล้วเป็นน้องทารกเพศหญิงผิวขาวน้ำหนักตัวดีเลยเนี่ย สามพันสามร้อย กรัมมีคนเอาใส่กระเป๋าแล้วมาทิ้งไว้ที่บ้านของนางสาวนาเดียอยู่ตรงข้ามโรงเรียนธีรวิทยานะคะที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเจ้าของบ้านแล้วก็ญาติญาติให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าตอนนั้นน่ะเลิกเรียนพอดีก็มีทั้งเด็กนักเรียนผู้ปกครองเดินกันอยู่แถวหน้าบ้านตอนออกไปตลาดก็เลยปิดประตูไว้ไม่ได้ล็อกกุญแจกะว่าไปตลาดแป๊บเดียวสักประมาณสิบนาทีก็เห็นว่าแม่ก็อยู่น้องก็อยู่บ้านไม่ได้ล็อกอะไร ท่านผู้กำกับการสภ.เบตงก็บอกว่าให้ชุดสืบสวนไล่ตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดนะคะทั้งถนนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเพื่อจะหาดูว่าใครนำเด็กมาทิ้งก็คาดว่าน่าจะเป็นแม่ของเด็กเนี่ยเพราะว่ามีภาพลักษณะอย่างนี้มีคนเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็ลักษณะเหมือนวนวนวนกลับมาจอดเดินหิ้วกระเป๋าเข้าไปในบ้าน เข้าไปในบ้านแป๊บหนึ่งนะตอนขาเข้าเนี่ยมีกระเป๋าหลังจากนั้นสองนาทีออกมาขึ้นรถ
อ้าว ไม่มีแล้ว
กระเป๋าไม่อยู่แล้วก็เลยคาดว่าคงจะเอากระเป๋าไปวางไว้ที่หน้าบ้านของทางผู้เสียหาย